สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เนี่ยวันนี้พ่อควานนะคะ ได้เอามันแก้วนะคะ ที่ว่า น้องมะลิท้องได้แบ่งปันให้นะคะ เดี๋ยวพ่อควานล้างก่อนลูก ที่มีแม่แม่ เอฟ ซี ใจดีนะคะ คุณแม่ดีนะคะ หนุนลูกชายของเรารีบนะคะ หิวนะคะ ล้างก่อนลูกล้างก่อนเร็วคนเก่งเร็ว ให้พ่อล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อล้างให้ก่อนนะคะลูก ขอบคุณคุณแม่ดีนะคะ ขอบคุณคุณแม่ดีมากๆนะคะ ที่ เมตตาสงสารนะคะ แบ่งปันมาให้น้องๆ ช้างเชือกอื่นด้วยนะคะ แล้วขอบแล้วแล้วขอขอบคุณแม่พังมะลิทองด้วยนะคะ
ครับด้วย
ครับโอ้นะคะ หนุ่มหล่อของเรานะคะ ถ้ามีของกินเสียงอ้อนเสียงหวานนะคะ
ดังก่อนดังก่อนเร็ว
เอาดังๆลูกเร็วแม่ควานถ่ายให้ดูชัดๆนะคะ น่า ค่ะ หนุ่มหล่อของเรานะคะ เอาลูกอ่ะเดี๋ยวพ่อล้างอยู่นะลูกนะ เสร็จจากใส่บาตรตักบาตรให้ให้คุณแม่นะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่นะคะ พี่คำของเราก็ได้มาทำบุญตักบาตร ให้แม่ควานและน้องในท้องนะคะ น้องจะได้ออกมาแข็งแรงนะคะ เพราะว่าพ่อควานก็มีลูกสาวทั้งหมดสองคนนะคะ อยู่ในท้องก็เป็นผู้หญิงอีกนะคะ เป็นสามสาวเลยนะคะ มีลูกชายแค่ มีลูกชายแค่เชือกเดียวก็คือเป็นพี่ค้ำนะคะ นอกนั้นเป็นลูกสาวหมดเลยนะคะ ว้าอร่อยไหมลูกเดี๋ยวนะคะมาไปดูพี่ค้ำใกล้ๆนะคะ นี่อร่อยไหมคะ ดูนะคะ นี่ นี่หลวงพ่อควานของเรานะคะ สวัสดีค่ะ อาหารทุกอย่างนะคะ ก่อนที่จะให้ น้องๆช้างทานนะคะ แม่ควานและพ่อควานจะทำความสะอาดก่อนนะคะ อร่อยไหมลูก มันแก้วยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ยังเขียวๆอยู่เลยนะคะ ยัง บางอันยังติดใบมาอยู่เลยนะคะ นี่นะคะ ล้างทำความสะอาดทั้งดินทั้งอะไรออกให้หมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะล้างแล้วก็จะเอาไปให้พี่ภูพานที่น้องอยู่นะคะ นี่นะคะ ดูหนุ่มหล่อของเราทานนะคะ นี่ ทานอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ หนุ่มหล่อของเรา ดูสายตาของน้องนะคะ หนุ่มหล่อมาดแมนนุ่มสุขุมนะคะ ค่อยๆเคี้ยวลูกค่อยๆเคี้ยว นี่ เอามัมมัมลูกมัมมัมมา อร่อย อยู่นะคะได้ยินเสียงเคี้ยวนะคะคุณแม่คะ เสียงเคี้ยวนี่แบบอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ นี่ เอาลูกอ่ะ นี่นะคะ เคี้ยวให้หมดก่อนลูกเคี้ยวให้หมดก่อนว้าบ แม่แม่ฟังเสียงนะคะ ว้าบ <laughs> บอกช้าๆก็ได้ลูกช้าๆไม่มีใครแย่งลูก เดี๋ยวค่อยแบ่งไปให้พี่ภูพานเนาะ ให้ผมกินก่อนนะครับว้าบ หนุ่มหล่อของเรานะคะ พ่อควานก็นั่งล้างไปนะคะ ลูกชายสุดหล่อก็ทานไปยืนทานไปเรื่อยนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่บริเวณบ้านนะคะ เอาลูกชายมาตักบาตรให้คุณแม่นะคะ นี่หนุ่มหล่อของเรานะคะ เริ่มจะมีชั้นแล้วนะคะแม่แม่คะ นี่นะคะน้องเริ่มจะมีชั้นแล้วนะคะ เริ่มจะเป็นช้างสามชั้นแล้วนะคะ นี่นะคะหนุ่มหล่อของเรานะคะชั้นเริ่มมาแล้วนะคะ กินลูกว้าย กินซะกินให้อิ่ม ค่อยๆเคี้ยวนะลูก
เอากินที่โล่งๆมาเฮ้ย
มาก็มาตรงนี้หน่อย
เฮ้ย
นี่นะคะ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ที่โอนคะแนนค่าอาหารมาสมทบทุนให้น้องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะได้สร้างโรงโรงช้างนะคะเดี๋ยวแม่ควาน จะไปสร้างโรงช้างที่บ้านนะคะที่บ้านเกิดแม่ควานนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ท่านไหนเป็นสะพานบุญกดไลค์กดแชร์ช่วยน้องได้นะคะน้องจะได้มีบ้านอยู่เร็วๆนะคะ อยู่นี่น้องก็มีเพื่อนนะคะ นี่ตัวเจ้าตัวดำนะคะ ไปแล้ว แม่ควานหามุมชัดๆให้เวลาให้เห็นน้องชัดๆนะคะ นี่นะคะ นี่มุมนี้ได้นะคะแม่ๆค่ะ เมื่อกี้อาจจะมืดไปนิดนึงนะคะ น้องจะได้ทานให้แม่แม่แม่เห็นชัดๆนะคะ เดี๋ยวแม่ควานพาไปซูมใกล้ๆดีกว่าเนาะ นี่นะคะ จะเห็นน้องเวลาน้องทานนะคะ ยืนกินไปยืนทานไปหางก็แกว่งไปนะคะ นี่แหละค่ะความสุขของเขานะคะ อ่ะลูกอ่ะมัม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  มัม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  ค่อยๆกินนะลูกลูกใหญ่นั่นน่ะ ว้า เสียงเคี้ยวสิลูกเสียงเคี้ยวหนูอืมหนูพอได้ยินเสียงเคี้ยวไหมคะแม่แม่ หมดแล้วลูกเดี๋ยวเราเอาไปฝากพี่ภูพานด้วยขอบคุณครับแม่แม่ก่อนเร็วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องแม่พังมะลิทองด้วยนะคะแล้วขอบคุณคุณแม่ดีด้วยนะคะ ครับขอบคุณครับแม่ควานขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ